จ๊ะเอ๋เรามาถึงงานแล้วนะคะ ตอนนี้ใกล้ถึงงานแล้วนะฮะ ก็เลยมาแวะกินข้าว
你好，多谢酒吧。
อันนี้
<laughs> เดี๋ยวก็อะไรครับ
แต่จะหา
นี่มากินข้าวนะคะพี่นับสั่งอะไรหรอ
สวัสดีค่ะ สั่งกะเพราหมูสับค่ะ
ว้าว
แต่ว่าจะได้กินไหม เพราะว่าข้าวจะหมด
โยชิต้อง กินข้าวอะไรอ่ะ
กะเพราลิงกรอบ
อ๋อ
มันเป็นของป่าหายาก
<laughs> พี่อาร์มกินลิงเลือดสัว วันนี้มุมศิลปินนะคะแน็ก
ดูแรง
คุณแน็กพี่รุธสั่งอะไรวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้สั่งกะเพรารวมไข่ดาวครับ
อ่า
กินแบบอยากกินหลากหลายครับเพื่อเสริมพลังงานครับหลังจากเมื่อวาน พอผู้สาวเสือชมพูไป
อืมไทยสัว
เฮ้ยมันเสียโตหมู่บ้านอ่ะ
พอผู้สาวสกายได้ใส่เสือมาคือกันครับ เสือคู่เนาะ
แรงกิน
โอ้ย ได้กะเพรารวมครับกะเพรารวมคุณแน็กไข่ดาว
ว้า เกือบ เกือบก็เป็นอย่างเสีย
น้องอาร์มค่ะ
ทักยัง อ่ะทักไป
คุณพี่เก้คนขับ
โอ้ย
ทักยังได้ไหม
รถสั่งอะไรวันนี้
ไปแน่เงินเดือนเดือนละล้าน
กะเพราเอียงก็ข้าวผัดกะเพราครับ
เงินเดือนเดือนละ
อ๋อ
เที่ยเที่ย
ล้าน
เออ
สิฮอดเอ้ยเที่ยสิหาร้านได้พ้อ
เออพอจะหาร้านไหนตอนนี้อุ้ยถึงเราถึงอุทัยธานีแล้วนะครับใกล้ถึงงานนะอีกมัน
ใกล้ถึงงานแล้วอีกเจ็ดโล
เจ็ดโลถึงงานนะฮะก็เลยแวะกินของก่อน นี่วิวภูเขา จักมาถือว่าถือบูว่ามันมาถือผู้พามาที่ไหนบู
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูผาม่านนะคะทุกคน
นี่ค่ะ ในส่วนของแอนนี่ลีโอกับซีแกมนั่งอยู่รออยู่บนรถ น้องไม่ลงกินข้าว
ไล่สดดิเจ้าไล่สดใช่ไหม
นะคะ
ถึงแล้วจ้าถึงแล้วเด็กๆโตเกียวมิวสิคถึงอยุธยาโอ้ยบ่แม่นโอ้ยก็เว้าไปตำป่าตำดงตำมั่วตำซั่วไป เด็กๆโตเกียวมิวสิคถึงอุทัยธานีสะดอกฮอดแล้วแม่ๆฮอดอุทัยธานีแล้วตอนนี้ลูกๆพากันแวะกินข้าวกินน้ำอยู่ข้างทางเนาะ อย่าลืมเด้อจ้ะอย่าลืมเด้อแลงนี่ไปให้กำลังใจลูกๆโตเกียวมิวสิค แม่ๆอุทัยธานีใจดีกับโตเกียวมิวสิคหน่อยนะคะพากันลุ้นเด้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลุ้นว่าตอนแรกนี่ คนสิเต็มบ่ เพราะว่าอุทัยธานีนี่เป็นครั้งแรกของโตเกียวมิวสิคเนาะที่ได้ไป พ่อไก่เพิ่นก็เดินทางตั้งแต่มื้อคืนนี้แล้วเพิ่นก็ฮอดแล้วเพิ่นฮอดอุทัยธานีเพิ่นนอนอยู่อุทัยธานีเพิ่นฮอดตีห้ามื้อคืนนี้พ่อไก่น่ะแต่ว่าเด็กๆโตเกียวมิวสิคเพิ่นพากันนอนอยู่ระหว่างทางก่อนเพิ่นเดินทาง ช่วงเช้ามั้งจ้ะช่วง ช่วงเช้าค่อยเดินทางประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้นะถึงแล้วพากินข้าวกินน้ำอยู่ข้างทางแม่แม่โตเกียวมิวสิคเอ็นดูลูกๆแน่เด้อ แม่แม่โตเกียวมิวสิคแม่แม่ เอฟ ซี เอฟ ซี อั่นอุทัยธานีสนุกเอ็นดูโตเกียวมิวสิคหน่อยนะคะเอ็นดูลูกๆแน่แม่แม่ เห็นลูกๆก็ฮ้องใส่ฮ้องทักแน่เด้อจ้ะ ให้แม่แม่ เอฟ ซี อั่นฮักโตเกียวมิวสิคคือจั่งแม่แม่ เอฟ ซี ชัยภูมิ ขอนแก่น ไปจั่งซั้น ทางสมุทรสาคร ทาง อั่น อยุธยาหยังซั้น ปัง ไปหั้นเต็มตลอดจ้า หวังว่าแม่แม่ เอฟ ซี อุทัยธานีก็สิเต็มคือกันเนาะ ซุมื้อนี้คนรักโตเกียวมิวสิคหลายอยู่ รักทั่วประเทศไทยนั่นล่ะเนาะจ้า บ่ต้อง อั่น ย้านว่าบ่มีดอก พู้นเดะ คิดว่าจั่งใดก็เต็ม ช่วงนี้โตเกียวมิวสิคมีแต่ปังกับปัง ไปไสแม่แม่ เอฟ ซี ก็ไปให้การตอบรับดีดี เห็นงานใดก็เต็มงานนั้น ดีใจนำอยู่ดอกจ้า ดีใจกับพ่อไก่ ดีใจกับลูกลูกโตเกียวมิวสิค อ้าว ถึงแล้วลูกลูกเดินทางปลอดภัยแล้ว แม่แม่ เอฟ ซี ที่คอยอยู่คอยเบิ่งก็ส่วงแล้ว ไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัยนี่ส่วง อันดับแรกเนาะพี่น้องเนาะ ให้ปลอดภัย อันดับแรกให้ปลอดภัย อันดับสองก็ให้เล่นงานคอนเสิร์ตค่ะ ให้ลุล่วงไปด้วยดี ให้แม่แม่ เอฟ ซี ต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะจ้า เอาคืนนี้แม่แม่ก็รอเบิ่งจักหน่อย จักสี่ห้าโมงแลงเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็พากัน sound check ให้เบิ่ง แม่แม่คอยติดตาม ไปเบิ่งโตเกียวมิวสิคเด้อจ้า อยู่ใกล้ใกล้แม่เอ้ย รับรองไม่ผิดหวังโตเกียวมิวสิคนะ จับได้บายได้ ขอบายได้ ขอจับได้ มื้อคืนนี้งานชัยภูมิ คุณพี่เพิ่นขอหอมฮอดแก้มพู้น น้องสกายกับครูแน็กวรุต เลิศคัก ไปหอมแก้มกันเด้อจ้าคืนนี้แม่แม่